ถอนผักขึ้นมาแล้ว เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยจ้า เดี๋ยวต่อไปยายแดงก็จะไปซ่อมผัก ไปดูยายแต๋วปลูกหอมแบ่ง พู้น นั่งข้อหม้ออยู่พู้น หอมดอกก็ออกดอกปะปาย ออกดอกปะปาย ออกบ่ดีคือหน้าหนาว โอ้ หมกไว้หมกหนึ่ง หอมแบ่ง ปลูกในบ้านบ่งามต้องมาปลูกอยู่นา ยังไปซ่อมผักต่อก่อน ซ่อมผักก่อนนะจ๊ะ ซ่อมอยู่ในไฮ่นา มันฮ้อน นี่เอามาซ่อมเทิงโคก นี่ ตัดแต่ง อันยังเฮาตัดแต่งน่ะ เฮาลิอันนี้ไว้ในไฮ่นาน่ะ บ่ตายเด้ ออกฮากเสย เดี๋ยวยามเฮ็ดอันนาสิยาก ถอนผักบุ้งอีก ปลูกในไฮ่นา เลยก็เอามาซ่อมเทิงโคกดีกว่า เดี๋ยวฝนตกฝนลงก็สิเท้าเครือไปอีก พันต้นข้าว เนี่ย ซ่อมจังซี่ แล้วก็เอาลงกะละมังไว้ แต่งให้สวยๆ เอา ยายแดงขอเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ บ่มีอีหยังดอก มีแต่อันเก็บผักบุ้งนี่ละ เป็นหน้าเป็นตาตั้งแต่ผักบุ้งนี่ละ แนวอื่นนั่นบ่มีแล้ว สวัสดีค่ะ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้